พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร 8 16 24 จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยยูเรีย 4600 จำนวน 3.78 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสสูตร 18 460 จำนวน 34.78 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 40 กิโลกรัม ผสมกันแล้วได้ไม่ถึง 100 กิโล นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร 9 10 25 จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม สูตรนี้ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรีย สูตร 4600 จำนวน 11.07 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร 18 460 จำนวน 27.74 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 41.67 กิโลกรัม ผสมกันแล้วได้ไม่ถึง 100 กิโล นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร 10 10 20 จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียสูตร 4600 จำนวน 13.24 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร 18 460 จำนวน 21.74 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 50 กิโลกรัม ผสมกันแล้วได้ไม่ถึง 100 กิโล นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร 16 12 8 จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตรนี้จะใช้แม่ปุ๋ยยูเรีย จากปุ๋ยสูตร 4600 เพื่อให้ได้ไนโตรเจน จะต้องใช้ประมาณ 24.57 กิโลกรัม ใช้ฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร 18 460 จำนวน 26.09 กิโลกรัม ส่วนแม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจะได้จาก ปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 13.33 กิโลกรัม ผสมกันแล้วได้ไม่ถึง 100 กิโล นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตรต่อไปนี้ 18 10 6 จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียสูตร 4600 จำนวน 30.63 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร 18 460 จำนวน 21.74 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 10 กิโลกรัม ถ้าผสมกันแล้วไม่ถึง 100 กิโล นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตรต่อไปนี้จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ปุ๋ยสูตร 21 7 14 จะใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรียสูตร 4600 จำนวน 39.70 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร 18 460 จำนวน 15.22 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 23.33 กิโลกรัม ผสมกันแล้วได้ไม่ถึง 100 กิโล นอกนั้นคือสารตัวเติมหรือฟิลเลอร์นั่นเอง พี่น้องเกษตรกรทราบไหมครับ ถ้าจะผสมปุ๋ยสูตร 21 8 15 จะใช้แม่ปุ๋ยจำนวนกี่กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยไนโตรเจนจากปุ๋ยยูเรีย 4600 จำนวน 38.85 กิโลกรัม ใช้แม่ปุ๋ยฟอสฟอรัสจากปุ๋ยสูตร 18 460 จำนวน 17.39 กิโลกรัม และใช้แม่ปุ๋ยโพแทสเซียมจากปุ๋ยสูตร 0060 จำนวน 25 กิโลกรัม ผสมกันแล้วได้ไม่ถึง 100 กิโล นอกนั้นคือสารตัวเติม หรือฟิลเลอร์นั่นเอง